ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คืนวันนี้ก็จะขอพูด อธิบายการที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันต่อไป หากว่าบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลาย ที่มีอารมณ์เข้าถึงแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วย ตอนนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เพื่อบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นสำคัญ สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดจุดที่สำคัญที่สุด ที่บรรดาพโยคาวาจรทั้งหลาย จะต้องสามารถทรงให้ได้ ถ้าทรงไม่ได้ในจุดนี้การเป็นพระโสดาบันไม่มีทาง บอกได้เลยบอกว่าไม่มีทาง ที่จะพูดกันวันนี้ก็ได้แก่บารมีสิบ ว่าบารมีสิบอย่าง แต่ก็จงอย่าลืม ว่าการพูดวันนี้เป็นการพูดถึงบารมีของพระโสดาบันเท่านั้น ไม่ใช่บารมีของพระอรหันต์ นี่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้น มีบางทีหลายๆท่านถามว่าบารมีสิบเนี่ยสามารถจะทรงได้ไหมก็สั่นศีรษะ บอกว่าไม่ไหวชาตินี้ทั้งชาติไม่สามารถจะทรงบารมีสิบได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าคำว่าบารมีมันแปลว่าอะไร นี่สำหรับคำว่าบารมีนี่แปลว่ากำลังใจความจริงบารมีท่านแปลว่าเต็ม นี่ตอนนี้ก็เคยไปเจ๊งเขามาแล้ว เจ๊งใครเจ๊งพระอาจารย์ พระอาจารย์ใหญ่ท่านถามว่าคำว่าเต็ม หมายความว่ายังไงเอาอะไรเข้ามาเต็ม เช่นอย่างทานบารมีถ้าต้องการจะให้ให้เต็มโลก จะไปขนของที่ไหนมาให้เต็มโลก หรือว่าจะให้เต็มความปรารถนาของผู้รับ ทำยังไงมันถึงจะเต็ม ให้อย่างนี้เท่านี้แกก็อย่าเอาเท่าโน้นให้เท่าโน้นแกอย่าเอาเท่านั้น ให้อย่างนี้แล้วแกก็อยากได้อย่างโน้นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ในเมื่อเราให้ให้เขาเต็มความปรารถนาไม่ได้ก็ชื่อว่าเราให้ไม่เต็ม เป็นอันว่าทานบารมีอย่างเดียวก็หาทางคำว่าเต็มไม่ได้ นี่ถ้าจะแปลว่าเต็มเฉยๆมันก็อย่างนั้น นี่ท่านบอกว่าบารมีนี่ถ้าจะพูดให้ตรงตามความเป็นจริงก็ต้องแปลว่ากำลังใจ คือกำลังใจของเราทรงอยู่ในระดับนั้นตลอดเวลา ในการศึกษาเพื่อความเป็นพระโสดาบัน ทั้งนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อย่าลืมว่าอาตมาพูดนี่พูดตามตำราขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอน และจงอย่าถือว่าคำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของอาตมา จงถือว่าคำสอนนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแต่เพียงอาตมาเรียนมาแล้วก็มาเล่าสู่ให้ท่านฟังมาบอกให้ท่านฟัง แล้วก็จงอย่าทึกทักว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้า เดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่ จงสร้างความเข้าใจเพียงว่าอาตมาเป็นเพื่อนที่รักของท่านก็แล้วกัน ต่างคนต่างเราก็รักความดีด้วยกันแต่ว่าความดีที่เราทำนั้นจะดีมากดีน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะดัดแปลงแก้ไขได้ เป็นอันว่าจงเข้าใจไว้ว่าอาตมาจะพูดอะไรไปก็ตามจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้า ขอจงทำความว่าความรู้สึกไว้อย่างเดียวว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้ เพื่อยังปฏิปทาของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า แล้วก็ไม่ต้องมาย้อนถามว่าถ้าไม่เป็นพระอริยเจ้าสอนได้ยังไง ก็บอกแล้วบอกแนะนำกันไปตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านแนะนำมา ท่านว่ามาอย่างนี้อาตมาก็ว่าไปอย่างนั้นก็หมดเรื่องกันไป เป็นอันว่าอาตมาเป็นสะพานเดินเท่านั้น นี่สำหรับบารมีนี่ตอนที่บรรดาพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนกัน เมื่อเห็นว่ากำลังจิตของศิษย์ของท่านใกล้จะเข้าจุดความเป็นพระโสดาบัน ท่านก็เร่งรัดว่าจงสร้างบารมีให้ครบถ้วน หมายความว่าทำบารมีที่มีอยู่นี้ให้ครบถ้วน ให้จิตมันทรงตัวในบารมีสิบประการ บารมีสิบประการนั้นมีอะไรบ้าง ต้องเปิดตำราไหม หนึ่งทานบารมี มีกำลังใจพร้อมอยู่เสมอในการให้ทานการด้วยการสงเคราะห์ การทานที่เราจะให้นี่เราไม่ได้ให้เพื่อหวังผลตอบแทน เขาจะตอบแทนด้วยทานอันเป็นวัตถุแล้วก็ตาม เขาจะตอบแทนในการสรรเสริญเยินยอและการยกย่องก็ตามไม่มีสำหรับพวกเรา เราต้องการอย่างเดียวให้เพื่อการสงเคราะห์ให้เขามีความสุข และในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกว่าการให้ทานไปครั้งหนึ่ง ชื่อว่าเราตัดโลภะความโลภโลภไปจุดหนึ่ง ความโลภมันขาดไปเลยจุดหนึ่ง ให้สิบครั้งความโลภตาขาดไปสิบชิ้น ให้ร้อยครั้งความโลภขาดไปร้อยชิ้น ให้มากความโลภขาดไปก้อนใหญ่ ให้น้อยความโลภขาดไปก้อนเล็ก นี่หมายถึงว่าให้ให้เด็กให้เด็กศรัทธาให้เพื่อการสงเคราะห์ ไม่ใช่หมายถึงว่าการให้เพื่อแข่งขันกันอันนี้ไม่ใช่ เป็นอันว่าเราจิตใจในการที่เราคิดว่าจะให้ทานการสงเคราะห์มันมีเป็นปกติ ตั้งแต่ลืมตามาจนกว่าจะหลับไปใหม่ใจมันพร้อมอยู่เสมอเพื่อการสงเคราะห์ในด้วยการให้ทาน เมื่อให้ไปแล้วอารมณ์ใจของเราก็ชื่นบานคิดว่านี่ความโลภหายไปชิ้นอีกแล้ว จิตเราก็มีความเบา ความสร้างความชุ่มชื่นให้เกิดขึ้นมาในจิต นี่เป็นกำลังใจจุดหนึ่ง ในบารมีสิบประการให้ทรงไว้ว่าเราพอใจในการให้ทาน ได้การให้ทานเพื่อความเป็นพระโสดาบันก็ต้องเลือกเหมือนกัน ถ้าให้ไปแล้วจะเป็นภัยย้อนหลังเข้ามาหาเรา หรือว่าจะเป็นภัยเพื่อทำลายบุคคลอื่นจงอย่าให้เป็นการสนับสนุนโจรนี่ไม่เป็นการสมควร เวลาจะให้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเสียก่อน อย่าให้ทรงเดชจะไม่มีผล นี่ข้อที่สองท่านบอกศีลและบารมี ศีลและบารมีหมายความมีกำลังใจและ รักษาอารมณ์ของศีลให้เต็ม ถ้าพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเต็มครบถ้วนบริบูรณ์ สมณเณรทรงศีลสิบให้เต็มครบถ้วนบริบูรณ์ ฆราวาสทรงศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ คำว่าศีลบริบูรณ์นี่ไม่ใช่หมายความว่าเราจำศีลได้ เราต้องระมัดระวังว่าไม่ยอมให้ศีลข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องเป็นอันขาด เราจะรักษาศีลด้วยชีวิตเราจะยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด อารมณ์ทรงศีลตั้งแต่ลืมตาถึงหลับตาเราจะไม่ลืมเรื่องศีลของเราเป็นขาด จะระมัดระวังไว้ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ แล้วข้อที่สามเนกขมมะ เป็นบารมีที่สาม เนกขมมะนี่แปลว่าจิตเราน้อมไปเสมอว่าจะพยายามทำลายอารมณ์ที่พอใจในกามให้พินาศไป นี่สำหรับพระโสดาบันนี่ยังไม่หมด เป็นอันว่าเราจะมีพอความพอใจในเรื่องการมากามารมณ์เฉพาะขอบเขตของเราเท่านั้น คือในระหว่างสามีและภรรยา เราจะไม่ต้องการเสวยกามารมณ์นอกเหนือไปจากสามีและภรรยาของเรา อย่างนี้จัดว่าเป็นเนกขมมะของพระโสดาบัน และนอกจากนั้นอารมณ์ใจก็คิดไว้เสมอว่าเราจะพยายามตัดกามฉันทะ ลดความรู้สึกในกามด้วยการทำลาย ทำลาย กามฉันทะในนิวรณ์ ลดความรู้สึกในกายในกายด้วยการพิจารณาสกายทิฏฐิและอสุภกรรมฐาน คือจะไม่เมาในกามฉันทะมากเกินไป ทั้งทั้งที่อยู่ระหว่างคู่ตัวผัวเมียก็ตามที แต่ถ้าว่าเรานี้ก็หาทางลดเท่าที่จะพึงจะลดได้ แต่ว่าไม่เพื่อเป็นการไม่ทำลายกำลังใจซึ่งกันและกันพยายามรักษากำลังใจซึ่งกันและกันไว้ เรียกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น เราจะพยายามระงับหาทางระงับความโกรธและความพยาบาทไม่ให้มันฟูเกินไป เพื่อเป็นการรักษากำลังใจให้มีความสุข นี่มาบารมีที่สี่ที่เรียกว่าปัญญา ปัญญาตัวนี้หาทางความรอบรู้ พิจารณาดูตามความเป็นจริงใช้ปัญญาในทัศนะของพระโสดาบัน อย่าลืมว่าบารมีตอนนี้เป็นบารมีของพระโสดาบัน มานั่งพิจารณาหาความจริงว่าเราเกิดมานี่มันก็เป็นทุกข์ ตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วต่อไปกว่าจะถึงวันตายมันก็ทุกข์ตลอดเวลา ฉะนั้นความเกิดจึงเป็นปัจจัยทุกข์ที่เราไม่ควรคิดว่าจะเกิดต่อไป นี่การที่เราจะไม่เกิดต่อไปเราควรจะทำยังไง พยายามหาทาง เหตุแห่งความเกิดใหญ่มีอยู่สามอย่างคือโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง เราจะพยายามหาทางทำลายความโลภให้พินาศไป ทำลายความโกรธให้พินาศไปทำลายความหลงให้พินาศไป ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำว่าเป็นความดีควรประพฤติปฏิบัติ เราจะทำตามนั้นทุกอย่างโดยไม่ฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าธรรมนั้นเป็นธรรมที่เป็นอกุศลควรละ เราจะละทุกอย่าง จริยาใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่าเป็นปัจจัยให้จิตผ่องใสเราทำตามนั้น นี่เอาปัญญาของเราใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เป็นอันว่าทำให้เต็มอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเต็มขั้นระดับพระโสดาบัน มาวิริยะในบารมีที่ห้า บารมีนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า ต้องทำกำลังใจให้ทรงความเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรคทุกอย่างที่จะเข้ามาขัดขวาง ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ที่จะเข้ามาทำลายหักร้างเรา เพื่อให้หมดกำลังใจที่จะพึงประพฤติปฏิบัติ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราไม่ต้องการ มันจะมีอุปสรรคต้านทานแข็งแรงเพียงใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมย่อท้อจะไม่ยอมถอยหลัง จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นให้พินาศไป ถ้าเราไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้คือจะตายเพราะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นเราก็ยอม เพื่อเราจะก้าวเข้าไปสู่ความดีกำลังใจอย่างนี้ต้องทรงเป็นปกติไม่มีการท้อถอย ไม่ท้อแท้ไม่ถอยหลัง นี่มาขันติความอดทน ความอดทนต้องมีเพราะจิตเรามันชั่วอยู่มาก มาก็หาความดีอุปสรรคความจิตความอุปสรรคทางจิตมันก็มีมากก็ต้องต่อสู้กัน หมายความอุปสรรคใดๆก็ตามจะเป็นอุปสรรคทางกายก็ดีอุปสรรคทางใจก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็ตามเราไม่ยอมท้อถอย อดทนต่อสู้จึงถึงที่สุดกำลังใจจะไม่ยอมผ่อนลงให้ต่ำลง จะพยายามเฟื่องฟูอารมณ์ต่อสู้ให้มากขึ้นตามลำดับ เรียกไม่ท้อถอย สัจจะต้องทรงความจริงใจไว้เสมอว่าเราจะนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิต แยกคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องประคับประคองอารมณ์ใจของเราให้อยู่ในขั้นในในความดี นั่นก็คือหนึ่งยอมรับนับถือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีศีลห้าบริสุทธิ์ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จะไม่ยอมไม่มีความต้องการในการเกิดต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดจะไม่มีสำหรับเรา ข้อต่อไปได้เป็นข้อที่แปดเรียกว่าอธิษฐานบารมี อธิษฐานนี่แปลว่าตั้งใจให้ทรงใจไว้ ตั้งอารมณ์ไว้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้เราจะทรงความดีเราจะเป็นพระโสดาบันให้ได้ เราจะไม่ท้อแท้เราจะไม่ถอยหลัง คุณธรรมอันใดที่มีจะทำให้เราเป็นพระโสดาบันคือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐาน ร่างกายจะต้องตายรู้อยู่ทุกวัน แล้วก็คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณของศีล เราจำได้ทรงตัว ใครจะชวนไปที่ไหนเราไม่ไปแล้วเกาะคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการนี้พอ และมีศีลบริสุทธิ์จิตใจน้อมยอมรับพระนิพพานเป็นอารมณ์ บารมีที่เก้าท่านกล่าวว่าเมตตา ตัวเมตตานี่เป็นตัวค้ำชุนที่มีความสำคัญ จิตใจตั้งไว้มั่นว่าเราจะมีเมตตาความรักในตัวเราก็ดี บุคคลอื่นก็ดีสัตว์อื่นก็ดีจะไม่ยอมให้คลาดจากจิต คำว่าเป็นอมิตรกล่าวคือศัตรูจะไม่มีสำหรับเรา เขาประกาศตนเป็นศัตรูเป็นเรื่องของเขาสำหรับเราไม่ยอมเป็นศัตรูกับใคร จะมีจะจิตใจเต็มไปด้วยความเมตตาปราณีเป็นปกติ ข้อสุดท้ายอุเบกขาความวางเฉย ตัวนี้หมายความเฉยต่ออุปสรรค ขึ้นเชื่ออุปสรรคใดๆก็ตามถ้ามันจะพึงเกิดขึ้นกับเราโดยลักษณะใดก็ตาม อาการอย่างนั้นจะไม่มีสำหรับเรา เราไม่ท้อแท้ เขาจะด่าเราก็เฉย เขาจะว่าเขาเราก็เฉย เขาจะชมเราก็เฉยแต่ว่าเฉยแบบพระโสดาบัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยมันจะตายก็เฉยเฉยแบบพระโสดาบันไม่ใช่แบบพระอรหันต์ พระโสดาบันยังมีโกรธแต่ว่าระงับความโกรธเข้าไว้ คิดว่ามันอยากจะด่าได้ก็ช่างมันอดใจว่าไม่ตอบมันอยากจะเลวคนเดียวก็เชิญเลวไป เราไม่ขอเลวด้วยไม่ช่วยสนับสนุนความเลวของเขา นี่ถ้ามันอยากจะป่วยก็ทราบแล้วว่ามันจะป่วย อยากป่วยก็เชิญรักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน ตายแล้วเรามีความสุข ถ้าไม่จะตายก็เชิญมันตายไม่ว่าอะไร ถ้าจะเกิดการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดา นี่รวมความว่าการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบัน เราก็มาสรุปกัน ในตอนที่เรียกว่าบารมีสิบประการ นี่พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านสอนแบบนี้ ท่านบอกว่าตอนนี้ต้องควบคุมกำลังใจในบารมีสิบประการให้ครบถ้วนอย่าให้บกพร่องให้จิตมันเต็มอยู่เสมอ เมื่อจิตมันเต็มอยู่ในขั้นบารมีสิบประการในขั้นของพระโสดาบันแล้วอารมณ์ตอนหนึ่งมันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นของมันเองคืออารมณ์มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ อาจิตมีอารมณ์หน่วงเหนี่ยวในพระนิพพานรักพระนิพพานคิดอยู่เสมอฝันอยู่เสมอ ใคร่ครวญอยู่เสมอว่าเราต้องการพระนิพพาน อารมณ์ที่ต้องการพระนิพพานนี่พระโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเวลานี้จิตเข้าสู่โคตรภูญาณแล้ว คำว่าโคตรภูญาณก็หมายความว่าจิตอยู่ในระหว่างโลกีกับโลกุตระ เหมือนกับเรายืนอยู่ที่รำรางเล็กๆเท้าซ้ายเหยียบทางนี้เท้าเท้าขวาเหยียบทางโน้น ทั้งสองเท้ายังเหยียบอยู่ไม่มีเท้าใดยกถ้าเรียกว่าโคตรภูญาณ หลังจากนั้นไปชั่วขณะไม่มากนักอารมณ์จิตก็จะยอมรับนับถือกฎของธรรมดา จะมีอารมณ์เห็นว่าใครจะด่าใครจะว่าจะนินทาจะสรรเสริญถือว่ามันเรื่องเป็นเรื่องธรรมดา อารมณ์ใจจะไม่หวั่นไหวนัก ก็มีเหมือนกันแต่มีไม่มากนัก เรียกว่าพอมีแต่ว่ามีไม่มาก พอตัวธรรมดาเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้อารมณ์ใจของเรามีความมั่นคง มีจิตตรงต่อพระนิพพาน มองไปดูทานก็เต็มเปี่ยมในการบริจาคทานพอใจในทาน มองไปดูศีลศีลของเราก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตอนนี้ถ้าเราจะมองไปดูความรู้สึกพอใจในร่างกายก็รู้สึกว่ามันรักน้อยลงไป เห็นว่าร่างกายเป็นแต่เป็นเรือนร่างที่อาศัยเท่านั้น เราจะไปมองดูคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์เราไม่ยอมเหยียดหยามเป็นอันขาด จิตใจของเรามีความเคารพพระรัตนตรัยมีองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเป็นสำคัญ อาการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตามตำราและตามที่ท่านแนะนำกันมาท่านกล่าวว่าเป็นพระโสดาบัน นี่ถ้าเรามาพูดกันถึงพระโสดาบันอาจจะถามว่าทำไมไม่แนะนำในการทรงฌานบ้างล่ะ ก็ต้องตอบว่าสำหรับความรู้ขั้นสุขวิปัสสโก ท่านไม่ได้ไปนั่งปล้ำกับสมาธิทั้งวันทั้งคืน ท่านปล้ำกับอารมณ์ความคิดหาความเป็นจริงการทรงอารมณ์อยู่ให้อยู่ในด้านกุศล คิดหาความตายว่ามันจะมีกับเรา คิดว่าเราก่อนจะตายเราจะต้องนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์ เพื่อกันอารมณ์หลงให้ไปสู่อบายภูมิ และเราจะต้องมีศีลบริสุทธิ์เพื่อตัดอบายภูมิให้มันเด็ดขาด นอกจากนั้นก็มีอารมณ์ มุ่งมา่ปรารถนาในพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อว่ากันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเห็นว่าจะไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากแสนนี่บริษัทรวมท่านพุทธบริษัทรวมความว่าความว่าการ ที่จะเป็นพระโสดาบัน ถ้าว่ากันสั้นๆก็คัดเศษเดียวจบ นี่ว่ากันมาอย่างนี้ว่ายาวที่สุดน้อยคนนักที่เขาจะปฏิบัติตามแบบนี้ที่ว่ามา แต่ถึงอะไรก็ดีก็พยายามว่าไป ว่าไปเพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ความจริงพิจารณาแล้วมันจะเกินเกินความพอดีไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณแห่งพระโสดาบัน ไม่จำเป็นต้องเดินทางให้ไกลถึงขนาดนี้ แต่อธิบายมาไกลหลายสิบกิโลแบบนี้ก็เกรงว่าท่านจะ ท่านจะไม่เข้าใจตอนใดตอนหนึ่งเท่านั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน รวมความว่าอารมณ์แห่งพระโสดาบันในขั้นสุขวิปัสสโกสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้ และพระโสดาบันขั้นสุขสุขวิปัสสโกก็จบลง ต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านต้องการสวัสดี